ประเทศไทยและคนไทยนั้นได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้บ้างนะคะ มีมุมหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากที่คุณนันทิวัฒน์สามารถนะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ท่านยกประเด็นนี้ขึ้นมาท่านคิดว่าอันเนี้ยก็น่าสนใจ
ครับ
ท่านโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าเอเปกสมบูรณ์แบบการจัดประชุมเอเปกสำเร็จเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยได้รับคำชมมากมายจากผู้นำทุกประเทศที่มาร่วมประชุมงานนี้ประเทศไทยมีพรีเซนเตอร์ระดับผู้นำโลกทั้งประธานาธิบดีมาครงที่ไปชมมวยไทยที่สนามมวยราชดำเนินไปเดินชิมอาหารที่สตรีทฟู้ดเยาวราชแล้วก็พาชมวัดโพ ภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพที่เอ่อเรียนคิดว่าใครได้เห็นเนี่ยนะคะและภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแน่นอนเพราะว่าการปรากฏตัวของประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงที่เป็นแขกพิเศษ
ครับ
ของการประชุมเอเปกในรอบนี้แล้วท่านก็พอเสร็จสิ้นจากการประชุมท่านก็ อิริยาบถที่สบายๆมาเดินถนนมาเยาวราชนะคะไปสนามมวยแล้วได้กางเกงมวยไทยอ่ะคุณปรเมศ
ฮะ
กางเกงมวยไทยที่เขียนว่ามาครงอ่ะภาษาไทยอ่ะมีชื่อด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ไปเดินเยาวราชไปนั่งดื่มเบียร์สิงห์อย่างเงี้ย
อ๋อมีชื่อตัวเองเนี่ยนี่ ครับ ดื่มแบบกระดกทั้งขวดเลยเออ
อ่าดื่มน้ำขวดคือเป็นท่าทีที่
<laughs> แบบไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรเลย
อิริยาบถที่สบายสบายมากเลยเนี่ยในกางเกงมวยมีการมอบให้นะคะแล้วก็ไปวัดโพไปที่ร้านจิมทอมสัน
อ๋อ ครับ
นะคะไปหลายๆที่เลยทีเดียวค่ะภาพนี้คุณนันทิวัฒน์ก็บอกว่าเนี่ยท่านคือพรีเซนเตอร์ของประเทศไทยโดยที่เราไม่ต้องไปไปจ้างเลยอ่ะ
อืม
ในขณะที่รองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสนะคะรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ไปที่วัดราชบพิตร ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ไปเดินซื้อของที่อตก ได้พริกแกงพริกแกงไทยๆเนี่ยกลับบ้านไป
ครับ ฮะ
นะคะคือการที่ถึงขนาดไปเดินตลาดแล้วไปซื้อพริกแกงเนี่ยอันนั้นก็ฉันก็คาดเดาว่า ท่านคงได้ชิมอาหารไทยแกงกะทิของไทย
ครับ
แล้วก็ ติดใจ นะแล้วก็อาจจะมีความผูกพันอะไรที่เกี่ยวข้องกับแกงของไทยๆก็เลยต้องไปหาซื้ออ่ะ
คือที่ ที่อเมริกา ร้านอาหารไทยก็เยอะคนไทยไปเปิดร้านด้วยฝรั่งเปิดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วแล้วประเด็นคือไอ้นี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์นะเรารู้อยู่แล้วแต่ว่า พอท่านกามาลาแฮร์ริสไปซื้อเครื่องแกงเนี่ยนะ
ค่ะ
เครื่องแกงไทยเนี่ย
ค่ะ
อีกหน่อยจะระบือลือลั่นเลยนะคุณนันทิยาลองลองนึกดูนะ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
เออ
หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์นะคะที่ท่านโพสต์อาหาร โดยเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยอ่ะ
นี่ ท่านนายกลีเนี่ยนะต้องบอกว่าโพสต์รัวๆโพสต์ภาพนี้นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกโอ้โหนี่เป็นความสร้างสรรค์ที่สุดยอดมากประทับใจสุดๆนะ
ประทับใจสวยงาม มากๆเลยเนี่ยนะคะเนี่ยแล้วก็เชื่อแน่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากที่จะมาได้สัมผัส
ฮะ
ของจริงที่ได้เห็นจากภาพข่าวนะคะแล้วก็คุณนันทิวัฒน์ก็บอกว่าผู้สื่อข่าวต่างชาติที่มาทำข่าวการประชุมนับพันคนได้รับการดูแล สามารถรายงานข่าวได้อย่างดี ศูนย์สื่อก็จัดแบบมืออาชีพกว้างขวางสัญญาณเน็ตแรงอาหารกินเพียบพร้อมแถมมีโชว์มวยจากพี่บัวขาวการแสดงแฟชั่นโชว์ไหมไทยการแสดงศิลปะพื้นบ้านของไทยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลุงตู่ไม่มีให้ตกหล่นของไม่แพงของไม่ต้องแพงแต่ได้ใจเช่นการมอบเค้กวันเกิดให้กับภริยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในระหว่างงานเลี้ยงที่ทำเนียบแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการขับร้องเพลง
ครับ
ที่ ภริยาของท่านเนี่ยชื่นชอบด้วยอันนั้นก็เป็นเซอร์ไพรส์อันหนึ่งแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ถือเค้กมาอวยพรวันเกิดให้อีก
ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือพอเพลงนั้นจบปุ๊บ
ค่ะ
เพลง Happy Birthday ขึ้น
ก็ขึ้น
แล้วก็เค้กเจ้าหน้าที่ก็ถือเค้กมานะ
เค้กก็มาเลยเนี่ยนะคะ
ผมผมดูจับอาอากัปกิริยาของท่านภริยาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย
ค่ะ
ท่านมีอาการแบบ ตื่นเต้นงงเล็กน้อยอะไรอะไรกันประมาณไหนคือไม่รู้เรื่องนะล่วงหน้ามาก่อน
ใช่ก็เซอร์ไพรส์จริงๆ
ว่าจะมี มีเซอร์ไพรส์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็
นะท่านประธานาธิบดีถึงสีจิ้นผิงเนี่ยถึงกับอมยิ้มเลย นะ
อืมนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยเป็นความละเอียดอ่อนนะ
ครับ
ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอ่อแล้วก็ภริยาและรวมถึงทีมงานของไทยทุกๆท่านเนี่ยได้ใส่ใจกับรายละเอียดตรงนี้แม้แต่อย่างที่บอกว่าตัวเค้กที่เป็นวุ้นเนี่ยที่มีการเอ่อที่มี
ข้างในเป็นดอกไม้
ดอกไม้แต่ละดอกเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นดอกไม้ที่มีความหมายทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะคุณนันทิวัฒน์ก็บอกว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะไม่ต้องถามหรอกว่าประเทศไทยและคนไทยจะได้อะไรบ้างจากการเป็นเจ้าภาพเอเปกในครั้งนี้เราลงทุนด้วยเงิน สามพัน กว่าล้านบาทไม่มีอะไรที่เวอร์วัง อาจไม่มีเสื้อที่ตัดด้วยผ้าไหมแพงๆชุดละเป็นแสนบาทให้ผู้นำและคู่สมรสที่ใส่แค่ครั้งเดียวแล้วไม่รู้จะทิ้งไว้ที่ไหนของขวัญของชำร่วยก็ทำมาจากชุมชนแม้แต่การส่งมอบภาระ ภาระหน้าที่การเป็นเจ้าภาพครั้งหน้าให้อเมริกาก็เป็นฉลอมที่เป็นเงินแท้
ครับ
นะคะสารจากเงินเหล่านี้คือการยืนยันว่าไทยจะเดินหน้าให้นโยบาย บี ซี จี Go Green เพื่อลดโลกร้อนอย่างนี้อาจทำให้คนบางคนอิจฉาตาร้อนก็ได้นะคะที่พยายามเตะตัดขาแต่ไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็อยู่ที่ว่าเราได้พรีเซนเตอร์ระดับผู้นำของโลกเนี่ยที่มา present ความเป็นไทยได้แบบไม่ต้องมีการว่าจ้างและเป็นธรรมชาติที่สุด
ไม่รู้จะไปจ้างกันเท่าไหร่นะระดับประธานาธิบดี
แล้วจ้างไม่ได้ด้วย
จ้างไม่ได้ด้วยนะ
ค่ะ
มีมุมหนึ่งในในตอนท้ายของโพสต์คุณอธิวัฒน์อันนี้ผมคิดว่าเป็นมุมที่น่าสนใจและมันเห็นถึงความแตกต่างในวิธีคิดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่บอกว่ารัฐบาลชุดนี้ยังงุดอย่างนี้เนี่ยคุณดูวิธีคิดนะ ที่คุณอธิวัฒน์บอกว่าลงทุนไปแค่ สามพัน ล้านบาทสมัยคุณทักษิณ ห้าพัน ล้านนะคุณอธิยาเมื่อวานเราเอาข้อมูลมาเปิดเผยเนี่ยนะเพจที
อือหืออืมอืม
เอ็น เอ็น Well เขาเอาข้อมูลมา
ค่ะ
ห้าพัน ล้านในขณะที่ทองเนี่ย
ค่ะ
บาทละ เจ็ดพัน กว่า
ค่ะ
นะ สามพัน ล้านในขณะที่ทองบาทหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะวันเนี้ยหนึ่งถูกกว่าแต่สิ่งที่ได้คืออะไร
ค่ะ
เงินมันไปกระจาย
อืม
กระจายไปทั่วเลยนะคือของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยถูกคิดว่าจะต้องเอามาจากไหนไม่ใช่เอา เงินไปซื้ออย่างเดียวแต่ผ่านกระบวนการคิดว่า ชุมชนได้ประโยชน์ไหมตัวคนเล็กคนน้อยและมันสื่อถึงความ
ค่ะ
ดีเด่นในภูมิภาคต่างๆอย่างไรบ้างขนาดไอเมนูของเชฟชุมพลเนี่ยก็ผ่านกระบวนการคิดว่าทำยังไงหนึ่งเมนูเนี่ยประกอบด้วย
ค่ะ
วัตถุดิบจากหลากหลายพื้นที่อะไรนะไข่เค็ม
อืม
ไข่เค็มจากเป็ดไล่ทุ่งสุพรรณบุรี จะดองธรรมดาก็ได้นะแต่ต้องเอาดอกเกลือจากเพชรบุรีมา
อืม โอ
เห็นไหมฮะเพชรบุรีก็ทำนาเกลือไง
้ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยคือทุกอย่างมันคิดหมดพอคิดเยอะเนี่ยใช้เงินน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วล้วนแล้วแต่เป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ
อ่า
เป็นการต่อยอดได้เป็นอย่างดี